ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรม การสอนและการวัดประเมินผลแบบบูรณาการของโรงเรียนมัธยมสุไหงปาดี
สวัสดีครับ ผมนายจุฑาสิทธิ์นิติภาค ผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมสุไหงปาดี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานราธิวาส สำหรับการจัดกิจกรรมบูรณาการชิ้นงานที่โรงเรียนได้จัดขึ้น เป็นการเชื่อมโยง วิชาความรู้ของนักเรียนในแต่ละวิชาที่นักเรียนได้เรียน เพื่อนำมา สร้างผลงานในการเก็บคะแนน เป็นองค์ประกอบหนึ่งในการวัดและประมวลผลของนักเรียน โดยมีรูปแบบที่แตกต่างไปจากเดิม ที่เราได้รู้จักไม่ว่าจะเป็นการสอบ การเก็บคะแนน แต่จะมาในรูปแบบของชิ้นงาน ซึ่งจะตอบโจทย์ ตามนโยบายของสพฐ ของท่านรัฐมนตรี ว่าด้วยการลดภาระงานของครู การลดภาระงานของนักเรียน ทำให้ผู้เรียนมีความสุข โดยชิ้นงานที่เกิดขึ้นจะเป็นการตอบโจทย์นักเรียนโดยตรง งานที่นักเรียนได้ทำขึ้นมา จะมีคะแนนให้กับนักเรียนในทุกรายวิชาที่นักเรียนเรียนใน ภาคเรียนนั้น โดยแต่ละชิ้นงานที่เกิดขึ้นจะเป็นความร่วมมือของคณะครู แต่ละวิชา ในการสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมา ให้สามารถตอบโจทย์ความต้องการตามตัวชี้วัดและวัตถุประสงค์ของแต่ละวิชา โดยคุณครูเป็นผู้ให้คะแนนโดยและก็นักเรียนจะเป็นคนบรรยายถึง ความเกี่ยวข้องแต่ละวิชาในชิ้นงานของตนเอง จากภาพกิจกรรมที่ได้เห็นไปจะเห็นว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะได้เห็นอย่างชัดเจนคือความสัมพันธ์ระหว่างครูกับนักเรียนมีความใกล้ชิด ครูจะสามารถแสดงบทบาทของการเป็นผู้ให้คำแนะนำนักเรียนแสดงบทบาทของการผู้นำที่ดี สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่เราคาดหวังที่จะให้เกิดขึ้นกับนักเรียนในศตวรรษนี้ และเชื่อว่าประสบการณ์ในการจัดกิจกรรมแต่ละครั้งจะนำมาซึ่งทักษะที่เขาสามารถนำไปใช้ต่อได้ในโอกาสต่อไป
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชุลิพรแบบเพชร นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาที่6/1 โรงเรียนมัธยมสุไหงปาดีค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายณัฐรักษ์โรแมนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1โรงเรียนมัธยมสุไหงปาดีครับ
ค่ะสำหรับการทำชิ้นงานบูรณาการนะคะ เป็นการนำทฤษฎีที่ได้มาจากหนังสือเรียน ห้องเรียนคำสอนของคุณครู มาประยุกต์ใช้กับชิ้นงาน เพื่อสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆค่ะ
ใช่ครับสำหรับผลชิ้นงานบูรณาการนะครับผมมองว่าดีเลยนะครับเพราะว่ามันสามารถช่วยลดภาระงานของเด็กทุกคนแล้วก็เด็กนักเรียนในโรงเรียนทั้งหมดเลยนะครับและมันก็ช่วยต่อการให้ความร่วมมือให้เด็กรู้จัก การสามัคคีความร่วมมือรู้จักการวางแผนรู้จักการทำงานเป็นทีมแบบนี้ครับ
ใช่ค่ะ ได้ทักษะอื่นๆ อีกมากมายเลยค่ะ ที่เป็นทักษะที่หาไม่ได้ในทฤษฎีที่เราจะได้เรียนอย่างเดียวแน่นอนค่ะ
ใช่ครับ
เพราะว่าการทำชิ้นงานบูรณาการนะคะ เป็นการที่พวกเราเนี่ยได้ลงมือปฏิบัติจริงค่ะ
และทำงานเป็นทีมได้จริงครับลงมือเองทำเองจริงครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายอำรานยะปา หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ สำหรับชิ้นงานบูรณาการก็เป็นอีกชิ้นงานหนึ่งที่ นักเรียน สามารถนำความรู้ จากที่ได้เรียนในแต่ละวิชา มาบูรณาการเป็นชิ้นงานหนึ่งชิ้น ทำให้นักเรียนมีการ ฝึก และมีทักษะต่างๆ ซึ่งจะเอาเนื้อหาทุกวิชามารวมอยู่ในชิ้นงานชิ้นเดียว จะทำให้นักเรียนประหยัดทั้งเวลาแล้วก็ งบประมาณ และนักเรียนก็จะเกิดทักษะกระบวนการคิด ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม และคุณครูก็สามารถที่จะให้คะแนน ทุกรายวิชาก็คือสามารถให้คะแนนได้ ดังนั้นเป็นการดีที่จะช่วยให้นักเรียน มีคะแนนช่วยในตรงนี้ แล้วก็จะทำให้ผลการเรียนของนักเรียนดีขึ้น
สำหรับชิ้นงานบูรณาการนะคะ ก็จะเป็นการที่คุณครูนะคะมอบหมายงานให้กับนักเรียนนะคะ1ชิ้น ซึ่งงานชิ้นนี้นะคะก็จะเป็นการบูรณาการของหลายกลุ่มสาระนะคะ เป็นการที่นักเรียนจะได้นำความรู้ในแต่ละวิชานะคะ มาบูรณาการให้กลายเป็นชิ้นงาน1ชิ้น โดยสิ่งที่นักเรียนจะได้นะคะ นอกจากจะได้ความรู้แล้วนะคะ ก็ยังจะได้ทักษะกระบวนการระหว่างที่ทำงานด้วยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังฝึกการทำงานเป็นทีมนะคะ ชิ้นงานบูรณาการนะคะก็จะช่วย ในเรื่องของการลดภาระงานของนักเรียนนะคะ ก็ถือว่าเป็น งานอีกชิ้นหนึ่งนะคะที่ ให้นักเรียนนะคะได้มีการเรียนรู้นะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นประโยชน์กับนักเรียนแล้วก็คุณครูด้วยค่ะ